ผู้ตรวจการแผ่นดินค่ะก็ได้มีการจัดกิจกรรมถึงห่างแต่ยังห่วงครั้งที่ห้าค่ะเสริมทัพโรงพยาบาลสนามสมุทรสาครสู้ภัยโควิด สิบเก้า ค่ะ ไปกันที่ห้องประชุม สี่ศูนย์หนึ่ง ศาลากลางจังหวัดสมุทรสาครค่ะคุณสมศักดิ์สุวรรณสุจริตประธานผู้ตรวจการแผ่นดินพร้อมด้วยรองศาสตราจารย์อิสรีหันษาจรูนโรจน์ผู้ตรวจการแผ่นดินพันตำรวจโทกีรปะกฤษธีรานนท์เลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินและคุณอดิศรร่มสนรองเสนาธิการผู้ตรวจการแผ่นดินก็ได้มีการลงพื้นที่จัดกิจกรรมเพื่อสังคมค่ะ
ครับ
เป็นกิจกรรม โอ เอส อาร์ ถึงห่างแต่ยังห่วงครั้งที่ห้าค่ะซึ่งผู้ตรวจการแผ่นดินส่งความห่วงใยต้านภัยโควิด
ครับ
สิบเก้า ณ จังหวัดสมุทรสาคร มอบสเปรย์มอบแอลกอฮอล์แล้วก็มอบทิชชู่เปียกค่ะของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินกว่า
ครับ
ห้าพัน ชิ้นด้วยกันให้กับคุณณรงค์รักร้อยผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครและนายแพทย์นเรศฤทธิ์ขัตถศรีมานายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาครค่ะเพื่อที่จะส่งต่อให้กับบุคลากรทางการแพทย์ส่งต่อให้กับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในสถานพยาบาลและก็โรงพยาบาลสนามของโรงงานในจังหวัดค่ะ
ครับ
คุณสมศักดิ์สุวรรณสุจริตประธานผู้ตรวจการแผ่นดินบอกว่าตั้งแต่บ้านเมืองของเราต้องเผชิญกับสถานการณ์การแพร่ระบาดผู้ตรวจการแผ่นดินก็ได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาเรื่องการร้องเรียนและก็ให้ข้อเสนอแนะต่อหน่วยงานภาครัฐในการบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการต่างๆในช่วงการระบาดของโรคพร้อมกับบอกว่าถือว่าเป็นโอกาสที่ผู้ตรวจการแผ่นดินคุณณรงค์รักร้อยผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครรวมถึงหัวหน้าส่วนต่างๆได้รับทราบข้อมูลพร้อมกับแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับโมเดลการบริหารจัดการของโรงพยาบาลสนามในโรงงานค่ะและสถานการณ์การแพร่ระบาดในปัจจุบันของจังหวัดเนื่องจากเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดตามประกาศของสบค แล้วก็เห็นว่ามีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบจนรองรับผู้ป่วยติดเชื้อในจังหวัดสมุทรสาครอย่างเพียงพอซึ่งผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะก็ยังเห็นว่าสามารถเป็นจังหวัดต้นแบบหรือเป็นโมเดลในการบริหารจัดการของโรงพยาบาลสนามให้กับจังหวัดอื่นๆได้ต่อไปและก็พร้อมจะสนับสนุนในทุกๆด้านเพื่อให้การบริหารจัดการของภาครัฐมีประสิทธิภาพค่ะ